เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีครับเกาะติดคนเสื้อแดงแกะรอยขบวนการล้มเจ้าในวันนี้นะครับเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนนะครับคงจำกันได้นะครับกับแนวทางการต่อสู้นะครับของกลุ่มนปช.แดงทั้งแผ่นดินนะครับภายใต้ยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า2ขา5แขนหรือว่า5เขตยุทธศาสตร์การต่อสู้นะครับเพื่อนำไปสู่การโค่นล้มเครือข่ายอำมาตย์นะครับ5แขนหรือว่า5เขตนั้นก็จะประกอบไปด้วยนะครับกรุงเทพมหานครในเมืองชนบท โลกไซเบอร์แล้วก็ต่างประเทศวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปตรวจสอบการเคลื่อนไหวในต่างประเทศของกลุ่มคนเสื้อแดงซึ่งมีการเคลื่อนไหวมาตลอดช่วงระยะเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมาและกำลังจะเดินไปสู่การโค่นล้มอำมาตย์อย่างไรติดตามรับชมจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
จากยุทธศาสตร์2แขน5ขาหรือ5เขตยุทธศาสตร์การต่อสู้ตามแผนของนปช.ทั้งแผ่นดินเพื่อมุ่งไปสู่การโค่นล้มเครือข่ายอำมาตย์1ใน5เขตยุทธศาสตร์ที่เคลื่อนไหวมาอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบตามหลักการโลกล้อมประเทศไทยก็คือเขตยุทธศาสตร์ต่างประเทศและจากการตรวจสอบของสำนักข่าวทีนิวก็พบว่านับเป็นยุทธศาสตร์สำคัญที่สามารถเติมเต็มการเคลื่อนไหวต่อสู้ในประเทศไทยเพราะสามารถใช้วิธีการเคลื่อนไหวที่ผิดกฎหมายของประเทศไทยได้แต่ไม่ผิดกฎหมายในต่างประเทศนั้นๆยกตัวอย่างเช่นเว็บไซต์ของขบวนการล้มเจ้าอย่างนปช. USA โดยผู้ดูแลเว็บไซต์ได้ใช้วิธีการทำความเข้าใจกับสมาชิกเอาไว้แบบนี้กรุณาอย่าโพสต์ข้อความที่ส่อไปในทางรุนแรงหรือยั่วยุให้เกิดการก่อการร้ายที่เป็นการผิดกฎหมายของอเมริกาขณะที่การเคลื่อนไหวชุมนุมตามสถานที่ในประเทศต่างๆโดยเฉพาะในแถบยุโรปยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตามโอกาสและวาระสำคัญต่างๆ
เป็นไงบ้างครับสบายดีไหมครับตอนนี้อยู่ที่
สวัสดีครับ
ไทยกฐินเหรอครับ
ครับผมกฐินครับท่านนายก
ไม่ได้ยินนานแล้วเสียงท่านนายก2 ปีก่อนแล้วน่ะ
ครับ
ท่านนายกเป็นยังไงบ้างครับ
ของผม7 โมงเช้าสบายดีครับสบายดีครับก็ไม่ได้คุยกันนานแล้วเนาะ
ครับผม พวกเราคิดถึงนายกแล้วก็เป็นห่วงท่านนายกครับผม
ครับขอบคุณมากขอบคุณมาก ได้ แล้วที่ญี่ปุ่นยาหยอดตาดีเรื่องไงถึงตาสว่าง
โอ้สว่าง ก็
สว่างกัน
สว่างกัน
สวัสดีครับ ครับไหมครับผมครับ
ตอนนี้คุณจะพบอยู่ในสายกับพวกเรานะครับพวกเราก็ สวัสดีขอกล่าวคำสวัสดีกับท่านกับผมหน่อยครับ สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับผมขอโทษช้าไปนิดนึง วันนี้สัญญาณที่อยู่มันแปรปรวนหน่อยครับวันนี้มากันเยอะไหมครับ
ก็เยอะครับเยอะครับผม ก็ยังมาอีกครับทยอยมากันอีกครับผม
ไม่เป็นไรครับเราคุยไปเรื่อยๆหน้าหนาวไหมครับตอนนี้
หนาวครับหนาวครับผม
โอ้ยวันนี้เท่าไหร่ไม่รู้
ก็ประมาณ3 องศาได้
โอ้โห
จากการเคลื่อนไหวอย่างเป็นระบบล่าสุดคนเสื้อแดงต่างประเทศหรือ Thai Red International ซึ่งประกอบไปด้วย Thai Red ออสเตรเลีย Thai Red USA Thai Red Japan Thai Red in Japan Thai Red ไต้หวันก็ได้เขียนจดหมายเปิดผนึกหัวข้อจากกลุ่มแดงนานาชาติถึงนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรตราบใดที่ประเทศยังไม่มีประชาธิปไตยที่แท้จริงและยังมีประชาชนตกเป็นเหยื่อของการปราบปรามและกลั่นแกล้งกันทางการเมืองตราบนั้นการเคลื่อนไหวของคนไทยทั้งในประเทศไทยและในต่างแดนก็ยังคงดำเนินต่อไปโดยกลุ่มแดงนานาชาติ จึงใคร่ขอเสนอความคิดเห็นและข้อเสนอแนะที่เป็นวัตถุประสงค์และความต้องการของประชาชนชาวไทยต่อพรรคเพื่อไทยคณะรัฐบาลและคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเพื่อโปรดพิจารณาการดำเนินการที่จะนำไปสู่การแก้วิกฤตและเกิดความปรองดองโดยแท้จริง 1. จากสาเหตุปัญหาทางการเมืองที่ผ่านมา 2548 การก่อรัฐประหารถึงปัจจุบันได้มีการกล่าวหากล่าวโทษสร้างข้อมูลเท็จจับกุมคุมขังบุคคลด้วยกฎหมายที่ไม่เที่ยงธรรมสร้างการละเมิดการริดรอนสิทธิเสรีภาพและหลักสิทธิมนุษยชนที่ขัดต่อกฎหมายและต่อสนธิสัญญาระหว่างประเทศเป็นจำนวนมากเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมในสังคมรัฐบาลต้องดำเนินการโดยทันทีคือ 1.1 ต้องไม่ดำเนินการใดๆเพื่อการใช้กฎหมายหรือพระราชกำหนดให้เกิดการนิรโทษกรรมทุกคดีความ 1.2 คดีความทุกคดีที่ฟ้องร้องและยังไม่สิ้นสุดจะต้องดำเนินการพิจารณาตามกระบวนการยุติธรรมจนกว่าจะสิ้นสุดซึ่งผู้เกี่ยวข้องในคดีทั้งหมดต้องได้รับสิทธิการปล่อยตัวหรือการประกันตัวเพื่อต่อสู้คดีในศาล 2. จากเหตุการณ์สังหารหมู่ประชาชน 91 ศพซึ่งยังไม่มีการพิจารณาหาข้อเท็จจริงเพื่อประกาศให้สังคมรับรู้และหรือนำเอาคนผิดมาลงโทษเพื่อการดำเนินการให้เกิดการรับผิดชอบรัฐบาลต้องดำเนินการโดยทันทีคือ 2.1 ต้องลงสัตยาบันในสนธิสัญญาเพื่อเปิดให้ศาลอาญาระหว่างประเทศมีสิทธิในการพิจารณาคดี 2.2 ต้องไม่ดำเนินการใดๆเพื่อให้เกิดการหยุดยั้งในการหาคนผิดมาลงโทษหรือใช้กฎหมายและพระราชกำหนดเพื่อนิรโทษกรรมยกเว้นความผิด 2.3 เนื่องจากขบวนการยุติธรรมที่ผ่านมาไม่ได้รับการยอมรับจากประชาชนเพื่อหลีกเลี่ยงการขัดแย้งและการไม่ยอมรับในขบวนการการตัดสินจากทุกฝ่ายจะต้องไม่ดำเนินการใช้ขบวนการยุติธรรมในประเทศเป็นผู้พิจารณาคดี 3. รัฐบาลต้องดำเนินการให้มีขบวนการสร้างรัฐธรรมนูญใหม่ที่ประชาชนยอมรับและมีส่วนร่วมทั้งนี้ต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จเพื่อประกาศใช้ภายใน 365 วัน 3.1 ระหว่างการดำเนินการให้ประกาศระงับการใช้รัฐธรรมนูญฉบับปี 2550 และนำรัฐธรรมนูญฉบับปี 2540 มาใช้แทนชั่วคราวจนกว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่มีผลบังคับใช้ 3.2 การระงับการใช้รัฐธรรมนูญรัฐประหารฉบับปี 2550 ย่อมมีผลให้องค์กรอิสระองค์กรอื่นและหน่วยงานของรัฐที่เกิดขึ้นโดยบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญนี้ต้องสิ้นสุดลงโดยทันที 3.3 รัฐธรรมนูญฉบับใหม่อย่างน้อยจะต้องให้มีการแก้ไขหรือบัญญัติข้อกำหนดคือ 3.3.1 การเปลี่ยนแปลงล้มล้างอำนาจรัฐไม่เป็นไปตามวิถีทางประชาธิปไตยกำหนดหรือการล้มล้างรัฐธรรมนูญ 3.3.2 ต้องมีบทบัญญัติที่มิให้สถาบันกษัตริย์ถูกนำมาใช้เพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองทางเศรษฐกิจและสังคม 3.3.3 ยกเลิกกฎหมายหมิ่นมาตรา 112 3.3.4 ยกเลิกหมวดองคมนตรีในมาตราที่เกี่ยวกับอำนาจและการดำรงสิทธิในการเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระมหากษัตริย์ 4. ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมทั้งระบบโดยตุลาการและศาลต้องมาจากการเลือกตั้งโดยประชาชนและนำระบบลูกขุนมาใช้เพื่อการพิจารณาคดีและ 5. ปฏิรูปกองทัพให้เป็นองค์กรของประชาชนและใช้ปกป้องประเทศ ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่ายุทธศาสตร์2แขน5ขาหรือ5เขตยุทธศาสตร์ของนปช.กำลังเดินไปด้วยความเข้มแข็งทุกองค์ประกอบและที่สำคัญอุดมการณ์นี้กำลังเคลื่อนไปสู่การโค่นล้มเครือข่ายอำมาตย์ที่ยังเคลือบแฝงไว้ด้วยเป้าหมายว่าหมายถึงใครกันแน่
สรุปว่าการเคลื่อนไหวของกลุ่มนปชนะครับภายใต้ยุทธศาสตร์2ขา5แขนถือว่ามีความเข้มแข็งมากๆนะครับโดยเฉพาะกับแนวทางที่ต่างประเทศซึ่งยังมีกลุ่มคนที่ให้การสนับสนุนและนอกเหนือจากนั้นพันตำรวจโททักษิณชินวัตรและแกนนำหลายคนนะครับก็ทำการสื่อสารแล้วก็กระตุ้นให้มีการเคลื่อนไหวเรื่อยมาและนี่จึงเป็นจุดสำคัญนะครับที่ทำให้เราต้องเกาะติดคนเสื้อแดงและแกะรอยขบวนการล้มเจ้าครับ
ช่วงต่อไป มั่วได้ใจธิดาสร้างความเข้าใจผิด ใครจะทำรัฐประหาร